<coughs> สวัสดีครับ มาดูปลาตอนเช้าครับผม โอ้เนี่ยครับ มาดูปลาตอนเช้าครับ โอ้ ไซส์สวยนะครับ ดูครับไซส์สวยครับ โอ้ นี่ครับผม ดูครับ ไซส์สวยครับไซส์สวยนี่ครับ สุดยอดครับผม ฮะ กัดใหญ่อยู่เลย สิมาตกวะ บรรยากาศมันเนาะมันหน่อยมือ โอ้ครับผมนี่ สุดยอดครับ นี่ครับโอ้โห ตะเพียนไซส์ใหญ่ก็มีนะครับ นี่ครับ พี่บึกครับผมพี่บึก นี่ครับพี่บึกพี่บึกครับ นี่ครับ ตะเพียนไซส์ใหญ่ครับนี่พี่บึกก็มาพี่บึกก็มา นี่ครับ ตะเพียนไซส์ใหญ่เยอะครับ โน่นนะครับ ฮะ ขืน นะครับ ไซส์ใหญ่ นี่มาแล้วครับโอ้โห นี่ครับ
เกือบครับเกือบไปตกไม่บอแล้ว
จะเจ้งหมานะครับย่ามเสาจะเจ้งแบบปลาคอใหญ่ครับ ผมได้ปลาดุกใหญ่ แต่ตายครับผม โดนครับ นี่ครับผมโอ้สุดยอดนะครับ สุดยอดสุดยอดพามาดูปลาครับนี่ครับโอ้โห พามาดูปลาครับผม นี่ไซส์สวยๆนะครับ ตะเพียนใหญ่นะครับ นิลใหญ่ ปลาบึกกระสวาย ยังไม่ตัวใหญ่มากนะครับ ฮะ เออ โอ้ดูครับนี่ สุดยอดครับผม ยอดสุดยอดครับ
บรรยากาศดีครับ
มื่อนี้ยังล่มแน่นะครับเมื่อคืนหมู่ว่านเนี่ยโอ้บ่ล่มเลยครับ ดูนะครับผมดูนะครับ นี่ดูปลาครับมาดูปลาครับวันนี้ ไม่ได้พาต้นบุญมาด้วยโอ้ปลาตัวใหญ่ ปลาเยอะครับ นี่นะครับธรรมชาติบ้านเรา ผม บ่อนี้ลึก6 เมตรนะครับ ไม่แนะนำให้ลงเล่นนะครับผม ลึกมากนะครับ โอ้ไซส์ใหญ่ครับผมนี่ สุดยอดสุดยอดครับผม โอเคครับ